สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะเนาะก็มีนักท่องเที่ยวจากกรุงเทพนะฮะอ่ามาหนึ่งขั้นนะ เอฟ ซี นะครับ นี่นะ เอฟ ซี นะฮะพี่แดงบอกว่ามาจากกรุงเทพใช่ไหม
รถดูรถเขาอะ
อ่ารถดูรถเขาเนาะอ่านะครับผม ก็
อาจจะมาจากอุบลก็ได้
อ่าเนี่ยมาจากอาจจะมาจากอุบลก็ได้นะฮะใช่เหรอ
อืมแต่ป้ายกรุงเทพใช่
อ๋อป้าแต่ป้ายกรุงเทพนะ เอฟ ซี อ่านะครับก็ ก็จะมาถ่ายกับรูปกับองค์ปู่เนาะนะฮะถ่ายรูปองค์ปู่นะครับแน่นะครับ นะครับผม นี่นะฮะ มาสองท่านนะครับผม เอ่อขอแก้ข่าวนะครับเมื่อคืนนะครับ ที่ผมพูดว่าถ้าซื้ออ่า เอาแต่คนสนิทไปนะ เอฟ ซี ต้องขอโทษขออภัยนะฮะเมื่อคืนนะพูดผิดนะฮะ เอฟ ซี วันนี้ต้องออกมาขอโทษขออภัยนะ เอฟ ซี นะครับลุงก็อ่าใครที่อยากไปก็ไปนะครับใครที่ติดตามลุงได้ก็ให้ไปทุกคนนะ เอฟ ซี นะครับผมอ่า
อือหืออือหือ
นะฮะ ประมาณนี้นะครับเนาะต้องขอโทษขออภัยทุกท่านแล้วก็อ่า ทุกฝ่ายเลยนะครับนะฮะ นี่นะครับ อาจจะเป็นความเข้าใจผิดของผมนะ เอฟ ซี นะครับเนาะ นะครับ ก็มา นักท่องเที่ยวมาจากกรุงเทพนะฮะเนาะมาเป็นครอบครัวนะฮะ เอฟ ซี เพื่อจะมาถ่ายรูป กับองค์ปู่นะฮะเนาะอ่า
ดูกัน มาดู ว่าจริงหรือเปล่า
นี่นะฮะ อะไรนี่ฮะ คือป้ายนะฮะ เอฟ ซี นะครับเอ้า คืออะไรอ่ะ
อืม
คืออะไร
มามา
ฮะ
ไม่รู้
เอานะครับ ถ่ายป้ายนะครับการยึดนะฮะ เอฟ ซี ยังไงเนาะนะฮะอ๋อเขา แบบเอ่อ ยังไม่แน่ใจนะฮะนักท่องเที่ยวเขาไม่แน่ใจว่าให้ถ่ายได้หรือเปล่านะฮะ เอฟ ซี อ่านะครับถ่ายได้นะ เอฟ ซี เนาะ นะครับ มาเป็นครอบครัวเลยนะ เอฟ ซี นะครับ อ่านะครับผมอ่า ออกมาด้วยใจนะฮะเนาะ เอฟ ซี นะครับโอ้เห็นไหมนะ เอฟ ซี นี่นะครับ ถ่ายรูปกับองค์ปู่นะฮะ เอฟ ซี แต่ ก็ให้ภาพบรรยายนะฮะ เอฟ ซี เนาะ
อืม
แต่ผมอยากรู้ว่า
ไปสอบถาม
พี่แดงนะครับ ต้องให้พี่แดงไปสอบถามว่าเขามาจากไหนนะฮะ อยู่ตรงไหนบ้างนะฮะ เอฟ ซี
ดูแล้วเขาไม่น่าจะบอก
ทำไมอะฮะ ทำไมไม่น่าจะบอกพี่แดง
เป็นความลับ
เป็นความลับเลยนะฮะ ก็ถ่ายรูปกับองค์ปู่เนาะนะฮะ หลายๆคนตาก็เดินออกมาแล้วนะฮะ เอฟซี
อื ม
นี่ไงตา
อ่า
ก็ทักทายนะฮะ เอฟซี
โอ้
ทักทาย เอฟซี
นี่
คิดว่า
อ่านั่นนี่มันดารานี่
เออ
โอ้
รู้จักไหม อ่า
อ่า หวังนี่ว่า
<laughs> พี่แดงก็พูดไป อ่า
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 ชาญนี่ว่า
อ่า นี่ฮะ
ดาราฮ่องกงนะครับ
อ่า นี่ก็ตาก็แนะนำนะ
มาแล้ว
เอฟ ซี
ชาญนี่ว่า
อ่าตาก็แนะนำ เอฟ ซี สวัสดีครับ
อือหือ
อ๋อ
น่าเห็นไหม
พี่แดงไหนมาว่ากรุงเทพไง
อ้าวก็รถกรุงเทพ
อ่า
เอาไปไหน
อ๋อ ได้ยินข่าวเนาะ เอฟ ซี มันได้ยินข่าว
ข่าวก็ตามข่าวนั่นแหละค่ะเรา
อ่า
สวัสดีครับ เอฟ ซี
ค่ะ
ขออนุญาตถ่ายนะครับผ้ม
โอ ยก็บ่อยากให้เอาไปแล้วเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ก็ไปตามตามที่เพิ่นนั่นแหละ
อืม อืม
ครับผม ตาม เอฟ ซี ด้วยความเป็นห่วงครับเห็นข่าวแล้ว
จังไหนก็
เออ
คุณจิราพันธ์สวัสดีครับ คุณหนูรักค่ะ รักแม่ถินรักคุณ ขอบคุณค่ะแอดบุญยาค่ะขอบคุณค่ะแอดประวิตรนี่นะคะ สี่ก็มาด้วยใจนะคะ มาดูเนาะ
ใช่ครับมาด้วยใจนะครับ
ดูว่า เพิ่นจะเอาไปที่ไหน
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมนะฮะก็
ดีนะคะเดินทางปลอดภัยนะ
มาจากส-สารคามเนาะนะครับ ก็มาด้วยใจนะครับ มาสอบถามว่า เออ เรื่องราวเป็นยังไงบ้างนะฮะเนาะ นะครับผม
แมงกะพรูก็ได้ตอบไปหมดแล้ว
<laughs> ผมตอบตอนไหนพี่
อ้าว
ฮะ
ก็เห็นว่าตอบไปแล้ว
อ๋อ พี่ๆยูทูบเบอร์เขาตอบหมดแล้วนะ
อ่า
เอฟ ซี แม่บุญถินก็ตอบไปนะ เอฟ ซี เนาะ
บ้านแอด
รายละเอียดก็คุยไปประมาณสี่ห้ากระดาษ
อืมครับ อ่า
เอ สี่
ใช่นะครับ เขามาด้วยแรงศรัทธานะ เอฟ ซี นะครับผม นะฮะ นี่นะฮะ เอฟ ซี มาจากมหาสารคามนะ เอฟ ซี
อ่าแต่คนนี้เขามาจากไหนนะ
อ๋อ พี่ต่อมาจากไหนเขาไม่รู้นะฮะ <laughs> นี่นะครับผม ก็กลับแล้วนะฮะ น้องก็ขึ้นรถกลับไปแล้วนะครับเนาะ
กลับแล้ว
อาจจะป้ายทะเบียนกรุงเทพนะ เพราะอาจจะที่ทำงานมาที่กรุงเทพนะฮะ นะครับ พี่แดงบอกไว้อย่างนั้นนะ เอฟ ซีน่าจะ
แล้วเขาจะมาจากไหนก็ได้แต่ว่าเขามาจากไหนก็ได้แต่ว่ารถมันก็ไม่แน่นอน
รถไม่แน่นอนใช่ไหมอ่า
อ่ารถว่าอาจจะมาจากกรุงเทพแต่ว่าอาจจะอยู่แถวนี้ก็ได้
อ่า อ่า
อ่า
นะครับผม
อืม
ก็มาถ่ายรูปเป็นครอบครัวเนาะมาถ่ายรูปกับองค์ปู่นะฮะ
เป็นเหรอ
เอฟ ซี
อ๋อนี่อ่ะคือความลังเลใจเป็นความบอกเกิดแห่งความไม่แน่นอน
นะครับ ใช่นะฮะก็มาสอบ
สองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามานะฮะเนาะ
ก็มาสอบถาม
เข้ามาดูกันว่าเกิดอะไรเกิดขึ้นในที่กกอกนี้นะครับ
นะครับมาสอบถามเรื่องราว ใช่นะครับ
อ่า
นะฮะมาสอบถามเรื่องราวกลับแล้วนะ เอฟ ซี นะฮะอ่าไปแล้วนะฮะ
ก็เลย จูงมือบุตรฉุดมือหลานประสานมือเมียคลอเคลียแม่ยาย
นะฮะ นะฮะ
ให้เข้ามา
อะไรของพี่แดงเนี่ย
อืมอืมอืม
<laughs> ก็มาสอบถามเรื่องราวนะเป็นยังไงบ้างนะครับองค์ปู่นะฮะเนาะ
อืม ก็ได้เข้ามาสอบถามรายละเอียด
ใช่นะครับว่าในข่าวเป็นจริงหรือไม่นะฮะทุกคนก็อกตกใจหมดนะฮะเนาะ
นะ เออ โอ้ตกใจ
อ่าทั่วโลกนะฮะ เอฟ ซีนะครับอ่า
เหรอ อืมแต่ตอนนี้ก็ยังตกใจอยู่
ก็ยังตกใจช็อกนะครับเนาะนะทุกอะทุกคนอาจจะได้ยินอาจจะช็อกได้นะผมก็ยังช็อกเลยพี่แดงช็อกไหม
เออช็อก เออช็อกซีเนม่า
ช็อกซีเรมาเลยนะฮะ
โอ้โห
เอฟซี อ่านะครับนะฮะ
มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้หรอกอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดเนาะอ่าไม่มีคำว่าเปลี่ยนแปลง
ใช่นะครับพี่แดงไม่ได้กล่าวไว้นะครับเนาะอะไรจะเกิดมันต้องเกิดนะฮะ เอฟ ซี
อ่า
อ่าอะไรสิ่งที่แน่นอนอาจจะไม่แน่นอนนะฮะอะไรแน่ไม่แน่นอนอาจจะแน่นอนนะ
อ่า อ่า ความแน่นอนก็คือความไม่แน่นอนนั่นเอง
เอฟซี ใช่นะครับอ่า
อ่า เห็นไหม
เหมือนพี่แดงนะครับ
ฮะ
พี่แดงในอนาคตอาจจะมีเมียมาอยู่ด้วยกันก็ได้
อะไร เหรอโอ
เอฟซี
้ เหรอ
ใช่นะฮะ
อือหือนี่ดูจากแมงทับพลูพูดเอาก็แล้วกันนะ
<laughs> ใช่ไหม
เขาเรียกว่าฟ้างูให้พ้นคอตัวเองบ้างนะ
<laughs> นะครับประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี โอเคฮะความไม่แน่นอนนะครับคือความแน่นอนความไม่แน่นอนคือความไม่แน่นอนนะ
อืม
เอฟ ซี นะฮะก็ขอฝากนะ
อืม
เอฟ ซี เนาะสิ่งที่อ่าได้พูดเมื่อคืนนี้นะต้องขอโทษขออภัยนะหลายท่านด้วยนะเอฟซีเนาะ
อืม เหรอ พูดยังไงเมื่อคืนอ่ะเมื่อคืนพูดยังไงไม่
อ่านะครับเนาะ
เออ
นะครับผมอาจจะพูดผิดนะฮะเอฟซีนะฮะ
เออพูดผิดนะ ชีวิตเปลี่ยนนะพูดผิดเลย
พูดผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะฮะต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ
อืม
ทุกฝ่ายเลยนะฮะเนาะนะครับขอบคุณมากครับผม
อืม